สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีกิจกรรมสนุกๆนะคะ ให้ทุกคนเล่นกัน ตอนนี้นะคะได้ท้อง สาม เดือนแล้วนะคะ เมื่อวานก็ไปซาวมาน้องโอเคแข็งแรงตามเกณฑ์ปกตินะคะ ตอนนี้ก็ สาม เดือนแล้วก็ ออกกำลังกายได้เบาๆแบบ ง่ายๆนะคะ ตามที่คุณหมอแนะนำนะ อย่าลืมนะก่อนออกกำลังกายต้องไปถามคุณหมอก่อนนะคะ เพราะว่าแล้วแต่ละเคสมันไม่เหมือนกัน แล้ววันนี้กิจกรรมก็คือจะให้นะคะสามคนที่ทายถูกนะคะ มีสามรางวัลให้เป็น voucher นะคะ โอ้โหตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมาก อีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็จะรู้แล้วว่าได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ลุ้นมาก ที่จริงผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ดีนะคะ เพราะว่ายังไงก็เป็นลูกเรานะคะ แต่อยากจะให้ทุกคนร่วมกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือกติกาหนึ่งก็คืออ่า follow นะคะ Instagram แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ให้ทายว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เดี๋ยวเราจะสุ่มเลือกนะคะ สามรางวัลก็คือ สาม คน จะให้เป็น voucher นะคะ รางวัลละ ห้าร้อย บาท สามารถใช้แทนเงินสดได้เลย มาใช้ส่วนลดนะคะ สมมุติว่าอยากจะได้อ่า G-string แชมพู กระเป๋า หรือว่าอยากจะได้เซ็ตชุดออกกำลังกายนะคะ ก็คือสามารถใช้ลดได้เลยนะคะ ให้รางวัลละ ห้าร้อย บาทนะคะ สามรางวัลนะ เดี๋ยวจะให้เล่นทางอ่า Instagram Thai Girl Fitness นะคะ เพจ Thai Girl Fitness โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่า Instagram พนิดา Fitness แล้วก็ TikTok นะคะ สี่นะคะ อ่า ช่องทางละ สาม รางวัลก็คือรางวัลละ พันห้าร้อย สี่ รางวัลเท่าไหร่ หกพัน หกพัน นะคะ ถือว่าไม่เป็นไรให้ของขวัญคืนกับลูกค้าไม่ว่าจะเป็น ลูกค้าเก่าหรือใครที่จะมาเป็นลูกค้าใหม่ก็ใดๆแล้วแต่สามารถร่วมกิจกรรมได้ทุกคนนะคะ อย่าลืมนะหนึ่งต้อง follow ทั้งสี่ สมมุติถ้าเล่นเกมทาง TikTok ก็ follow ที่ TikTok นะคะ ถ้าเล่นทางเพจ Thai Girl Fitness ก็ กด follow เพจนะคะ ถ้าเล่นทาง Instagram ก็กด follow Instagram นะคะ แล้วก็ให้ทายว่าได้ผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แล้วก็จะสุ่มแจก voucher นะคะ รางวัลละ ห้าร้อย บาท สาม คนนะคะ ลุ้นไปด้วยกันนะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะ ว่าคิดว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แล้วอีกหนึ่งอาทิตย์จะมาเฉลยกันนะคะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันค่ะ คอมเมนต์เยอะๆนะคะ